ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะอยู่กันมายาวๆเลยนะครับนะ ก็ โคตรถูกนะครับ VIP 230 นะครับแพ็ค SM อยู่ 620 นะแพ็ค L อยู่ 1,200 นะครับ XL อยู่ 2,400 นะครับแพ็คใหญ่สุดอยู่ 2,980 แค่นี้นะครับถูกมากนะครับ มันมี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนี่เลยครับ add ไลน์นี่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ทำพวกนี้แล้วไม่เจอนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับไปกดดูได้นะครับไปผมจะถ้าใครยังไม่เจออีกเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูนะครับไป กดลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะ ว่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย 100% เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับขอบคุณครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง40ท่านแล้วนะครับเดินทางมาถึง40ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับนี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับหารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะ on น้อยนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับมาดึกมากนะครับประมาณตี 3ตี 4นะก็ยัง on นะครับ นี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับ ทั้ง40ท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับเจอกัน จุ๊บจุ๊บ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับนะผมก็มีวันนี้ผมก็จะมา test นะครับวาตารุนะครับอันนี้คือ ID ขายนะครับอันนี้คือเซิร์ฟเก่านะครับนะ ของนี่ครบนะครับของฝั่งขวาเพื่อนๆดูครับสวยทุกตัวนะครับครบนะครับสมุดแน่นๆรูนแน่นๆนะครับนะ <coughs> ของอาจจะอยู่ระดับกลางๆนะครับเพื่อนๆแต่ ผมบอกไว้เลยว่าข้างหลังนี่โคตรแน่นเลยนะครับสมุดแน่นรูนแน่นเลยนะครับนะ ผมจะมา test นะครับของระดับกลางนะครับก็ประมาณนี้นะครับของ ผมจะไปแบบไปไวเลยนะครับ ของระดับกลางนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมมา test ของระดับกลางนะครับเพื่อนๆ ตามนั้นเลยนะครับ ไปแบบไวๆเลยนะครับ เจาะเกาะอยู่ 150 บวกนะครับ ถ้า buff รวม buff รวมอะไรก็ 150 บวกนะครับ โอเค ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมใส่มีสัตว์เลี้ยงวาตารุไหม น่าจะไม่ได้ทำกิจกรรมนะ หรือว่าส่งสัตว์อยู่ โอเค ผมจะ เฮ้ย บอสโลกเกิดแล้วครับเนี่ย เฮ้ย ผมเจอแต่บอสโลกนะครับเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย บอสโลกเกิด บอสโลก เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย ทันไหมครับ ผมว่าไม่น่าทันอ่ะ ผมว่าไม่น่าทันอ่ะ โอ้โห ผมกด skill ไม่ทัน ผม auto ไม่ทันนะครับ โอ้โห เสียดายจัด ผม auto ไม่ทันนะครับเพื่อนๆ โอ้โห จังหวะนี้สั่นนะครับ สั่นเซนนะครับ เพื่อนๆเคยเป็นไหม ผมระเบิดก่อนนะ มันยังไม่เกิด <laughs> โอ้โห โคตรกากเลยนะครับ มา ผมจะมาลองก่อน มาลองตัวนี้แทนนะครับ อู้ 26M Arm Cannon ขนลุกครับ Arm Cannon 26 15M Arm Cannon อะไรมันจะแรงขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะ เกิดแล้วนะครับ มานะครับ ผมจะมาลองดูนะครับ จับตาดูเลยนะครับ สมุดโคตรแน่นเลยนะครับ buff แล้วก็กดนกออกมานะครับ พอกดนกออกมาปุ๊บ แล้วก็กดเติมน้ำผึ้ง ปึ้ม แล้วก็ระเบิด 80M คิดเค เฮ้ย 80M โอ้โห เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ผมสตันเลยนะครับ 80M ขึ้นหุ่นใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหมุน 3D ไปข้างๆก่อนนะ ผมจะระเบิด2ตัวพร้อมกันเลยนะครับ จะได้แบบเท่ๆนะ เดินมาหากันดิเพื่อน โอ้ มันไม่เดินมานะครับ นี่ก็ได้นะ เฮ้ย 80M บัฟ แล้วก็กด แล้วก็กดนก กดนกอ่ะ มานามันจะลดนะครับเพื่อนๆให้กด น้ำผึ้งปุ๊บระเบิด 85M โคตรโหดเลย เฮ้ย 85M เหรอครับ HK Arm Cannon เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมลอง Arm Cannon เนาะ เอานกออกมา Arm Cannon ยิงลองดูครับ เอาไม่เห็นครับโอ้โหซวยจริงๆไม่เห็นนะครับ <laughs> มันบังอันนั้นมันบัง Arm Cannon ก็น่าจะอยู่ประมาณ 24M อ่ะดอกแรกที่ผมยิงไปน่าจะอยู่ประมาณ20ประมาณ20บวก ระเบิด85ล้านโคตรโหด เฮ้ยผมเก็บไว้ดีไหมครับ รูนครบนะครับเพื่อนๆ รูนครบเลยนะครับ สมุดผมบอกเลยว่าโคตรแน่นนะครับ ผมบอกเพื่อนๆเลยสมุดอย่างโหดครับ เตรียมตัวดูนะครับ แต้ม 1M เฟือง 2,500 ครับ เย็ดเคเฟือง 2,500 นะครับ เฮ้ยอลังจัดประหลัดบอกเลยนะครับ แฟร์ 12% ครับเพื่อนๆไม่รวมใส่นะ 12% สมุด 30,000 ATK 1,500 โอ้โหตัวนี้อย่างโหดนะครับผมบอกเลยว่าปล่อยลงไปนี้ไม่ผมจะปล่อยตอนดึกๆนะครับ ให้โอกาสคนดึกบ้างนะครับนะ ถ้าปล่อยแต่เวนอาจจะไม่ถึงดึกนะครับ HK ไปเข้าไปในกิวไปดูครับ ของยังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับของเยอะมาก <coughs> อวยพรนะครับ อธิษฐานตันนะครับ ATK ตัน HP 160 แล้วก็มา MATK นะครับ ก็ลงเป็น ตีธาตุไอ ถ้าเราลงอันเนี้ยเราจะระเบิดแรงนะครับ แล้วก็เจาะเกาะเต็มเพนเต็ม ATK เต็มโอ้โหเต็ม3เลยนะครับ HK อันนี้ก็เต็มครับ โอ้โหอย่างเต็มอะครับ ฝากอะไรไหมครับ อ๋อฝาก ATK 8% ครับเพื่อนๆ ได้ ATK อีก 8% นะครับ คลาส 4 เต็มทุก skill นะครับ ปลด ATK 300 แล้วนะครับเฮ้ยปลดแต้ม 300 แล้วนะครับ เต็มนะครับเพื่อนๆโอ้โหแรงแรงเกินแรงประหลัดบอกเลยนะครับ อย่างโหดนะครับเอาไปเล่นนี้ทำของเพิ่มอีกนิดหน่อยจบครับ แรงมากนะครับ <coughs> ตัวเด็ดเลยนะครับผมจะ ดูครับเพื่อนๆ สวิป9อาชีพ พูดเสียงดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวข้างบ้าน ด่านะครับเพื่อนๆสวิปชัก9อาชีพนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อาชีพ เค สุดจัด ยังไม่สุดครับยังไม่สุดเดี๋ยวผมพาไปดูอีกครับยังไม่สุด เอ้าผมต้องลงจากหุ่นก่อนนะครับ ผมพาไปดู ไอ้การ์ดนะครับอันนี้การ์ดนะ ดูการ์ดก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมสวิปเป็นพ่อค้าก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะว้าวกว่านี้นะครับ อันนี้คือของนะครับอันนี้คือของที่ขายได้นะครับเนี่ย แพงนะครับเพื่อนๆ 2M7 มีเยอะด้วยนะครับเพียบ มีหน้ากากลมนะครับบวก12ด้วยนะ เจาะเกาะ20โอ้โห เฮ้ยเอาไปเล่นซุปโนนี่มันมากเลยครับเนี่ยหรือเอาไปเล่นเป็นเสกเปลี่ยนธาตุก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีเสกเปลี่ยนธาตุด้วยนะ ไว้เรามีเราสวิปเป็นเสกได้นะครับ การ์ดในสมุดนะครับ หมวก559นะครับ นี่นะครับสมุดโอ้โหการ์ดอย่างเยอะนะครับหยุดเอาเองเลยนะครับเพื่อนๆหยุดเอาเองเลยนะครับเยอะมากนะครับการ์ด จัดเต็มแน่นอนนะครับเพื่อนๆ จัดเต็มกว่านั้นนะครับนี่ มันอยู่นี่ครับเพื่อนๆจัดเต็มอ่ะเห็นไหมครับ 200M ถ้าปล่อยไปนี่ประมาณ 2-3 วันออกครับการ์ดกบเขียวเนี่ย เห็นไหมครับมีอยู่50ใบนะครับแป๊บเดียวออกครับ 200M โอ้โห เสื้อ 500M ครับจ้างดึงได้สบายเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมว่าจ้างเสื้อตัวเดียวนี่ก็เทพแล้วครับวาตารุอ่ะ หรือว่าปล่อยไว้อย่างนี้ก็ขายออกนะครับนะ เฮ้ย สุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ผมก็จะลงเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 5 ทุ่มอาจจะลงเที่ยงคืนนะครับนะโอเค เดี๋ยวอีกแถมอีกนิดนะครับดูปีกครับ ปีกอย่างเท่ อันนี้คือแฟร์นะครับเพื่อนๆโอ้โหดูปีกครับสวยจัด โอ้ยปีกอย่างโหดอ่ะ นี่เลยนะครับ มีปีกอันนี้ด้วยนะมีปีกกิจกรรมด้วยครับนี่ เพราะว่ามันไม่ค่อยสวยนะเท่าปีกเพนอ่ะโอ้โหหล่อจัด หล่อเกินนะครับโอเค จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ทักมาได้นะครับ ผมจะทิ้งไอ้ ID Line ไว้ใต้คลิปนะครับไม่แพงครับราคาจับต้องได้นะครับไม่แพง ผมขายไม่แพงนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊กกู